โอเค
สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวสุนันทา pongkan ครูโรงเรียนวัดวังศาลา วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนตั้งอยู่ในอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ดิฉันสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ วันนี้จะมาพูดถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันจะต้องขอพูดถึงสิ่งที่จุดประกายในการทำ พี เอ ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือตัวนักเรียนนะคะ ส่วนที่สองคือตัวครูผู้สอนก็คือตัวดิฉันเอง และส่วนที่สามก็คือธรรมชาติของรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนของตัวนักเรียนนะคะ ถ้าพูดกันแบบภาษาพูดนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยจะเป็นโรงเรียนแบบกึ่งเมืองกึ่งนอก ฉะนั้นเด็กนักเรียนจะมีความค่อนข้างหลากหลาย จากการที่ได้ไปออกเยี่ยมบ้านมา นักเรียนส่วนมากนะคะ จะอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายนะคะ ฉะนั้นเวลามีการเรียนการสอนนะคะ หรือการบ้านในส่วนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ผู้ปกครองส่วนน้อยที่จะเติมเต็มในการสอนการบ้านหรือภาระงานต่างๆนะคะ และด้วยในสถานการณ์ สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบ สิบเก้า นะคะ การศึกษาของเด็กเนี่ยก็สอนส่วนมากเลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะเรียนในรูปแบบออนไลน์นะคะ เด็กก็จะได้รับความรู้ไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ก็ค่อนข้างจะถดถอยลงนะคะ ซึ่งผู้ปกครองก็เติมเต็มตรงนี้อย่างได้ไม่เต็มที่นะคะ การเรียนออนไลน์บางครั้งก็มีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายนะคะ มันก็เลยมาเป็นส่งผลให้ตัวนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปีนี้เราเรียนรูปแบบออนไซต์เต็มที่ ฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนก็ต้องเป็นเป็นการปรับพื้นฐานค่อนข้างมากในในทุกรายวิชานะคะ ส่วนในที่สอง ส่วนของตัวครูผู้สอนหรือว่าตัวดิฉันเองนะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำสื่อนะคะ ชอบทำกิจกรรม ชอบจัดเกม การแสดงต่างๆนะคะ มาบูรณาการในการเรียนการสอนนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมโรลเพลย์หรือว่าการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ ไม่ว่าสอนกับชั้นไหน ถ้าใช้กิจกรรมโรลเพลย์เนี่ย เด็กๆจะชอบมากและให้ความสนใจในกิจกรรมนี้มากนะคะ ในส่วนของอ่าส่วนที่สามก็คือธรรมชาติของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ธรรมชาติวิชาของภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือการสื่อสารนะคะ การใช้ภาษาจะต้องมีทักษะทั้งสี่ด้านเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยภาษาอังกฤษ นะคะ เด็กถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กก็จะกลัวนะคะ ไม่กล้าในการใช้ภาษาเพราะอะไร เพราะว่าเขากลัวที่จะพูดผิด บางทีพูดได้แต่ไม่กล้าพูดเพราะว่าพูดผิด ทีนี้เราก็ต้องสร้างความมั่นใจนะคะให้กับเขานะคะ ในส่วนของรายวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย ในตัวของดิฉันเองนะคะ ดิฉันจะสร้างเจตคติที่ดีนะคะให้กับเด็กนะคะ เขาจะได้ชอบแล้วก็รักในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าเขาเรียนแล้วเขาสนุกนะคะก็จะอยากเรียนแล้วก็อยากกล้าแสดงออก โดยในส่วนของตัวดิฉันเองเนี่ยได้สอนอชั้นประถมเล็กนะคะ เด็กๆก็ชอบที่จะแสดงออกแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ ในการเรียนการสอนเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยเรามักจะมีข้อตกลงตกลงกันว่าให้เด็กๆ try to speak try to speak English แต่ไม่เคยบอกกับเด็กว่า must to speak English ก็คือให้เขาพยายามใช้ภาษาอังกฤษ แต่ไม่บังคับว่าต้องพูดภาษาอังกฤษทุกครั้งนะคะ ให้พยายามใช้นะคะ เราก็เหมือนเป็นการไม่บังคับเขา เขาก็จะแฮปปี้กับการเรียนนะคะ อย่างน้อยเขาก็ได้ใช้ภาษาในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ก็อย่างเช่น เด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยจะไม่เรียกดิฉันว่าครูมดนะคะ เด็กๆจะเรียกว่า Teacher Ant ทุกคนเลยนะคะ เจอที่ไหนก็จะเรียกแบบนี้ตลอดนะคะ จนจนแบบต่อเนื่องไปยันผู้ปกครอง ผู้ปกครองเจอเวลามารับบุตรหลานก็จะเรียก Teacher Ant อะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ จากจุดประกายความคิดในสามส่วนนี้ในการทำให้ดิฉันเป็นแรงบันดาลใจในการทำ พี เอ ตามคลิปการสอนนะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรม Role Play หรือการแสดงบทบาทสมมุติเข้ามาจัดการเรียนการสอนหรือมามีส่วนร่วมนะคะ นักเรียนเนี่ยให้ความสนใจในส่วนของกิจกรรมนี้มาก ทำให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยเขามีการแข่งขันกับตัวเองนะคะ แข่งขันกับตัวเองยังไง ก็คือแข่งขันกับตัวเองในด้านที่จะจดจำคำศัพท์ จดจำประโยคเพื่อเพื่อมาใช้ในการแสดงบทบาทสมมุติ เขาเห็นเพื่อนเขาออกมาแสดงออกมาพูด เขาก็อยากจะออกมาทำ อยากจะออกมาแสดงบ้าง เขาก็จะต้องไปจำคำศัพท์จำประโยค เพื่อจะได้ออกมาพูดออกมานำเสนอ ได้ได้มีการแต่งตัวตามแล้วแต่หน่วยที่คุณครูจะสอนในเรื่องนั้นๆ คือเด็กชอบในส่วนนี้แล้วก็เวลาเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดูเขาแฮปปี้แล้วก็มีความสุขนะคะ บางครั้งเนี่ยกำลังทำกิจกรรม Role play เนี่ยกับชั้นป .สอง อยู่ยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนชั้นอื่นเดินผ่านนะคะเขาก็จะถามว่า teacher คะ หนูขอทำกิจกรรมแบบชั้นป .สอง บ้างได้ไหมคะเขาคือเขาอยากทำเขาเห็นแล้วน้องสนุก นะคะแล้วก็เด็กๆ happy เขาก็อยากทำพอเขาอยากทำเขาก็รู้ว่าเขาต้องไปจำคำศัพท์มาจำประโยคมา อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากการจัดกิจกรรมตรงนี้ด้วย มันก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้ ตัวดิฉันน่ะมองจุดนี้แล้วก็เอามาทำ พี เอ ในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยให้ความสนใจนะคะ แล้วก็สนุกสนานกับการเรียน แล้วก็ดูมีความสุขมาก ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ